โครงการผ้าอนามัยฟรีเพื่อเพศหญิงที่เกิดปัญหาความจนประจำเดือน ลักษณะของโครงการเป็นการช่วยแก้ปัญหาเรื่องการหาซื้อผ้าอนามัยของผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนและมีปัญหาทางด้านการเงิน หรืออาจสามารถช่วยเหลือในยามฉุกเฉินได้ วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหาให้ผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนแต่ไม่สามารถซื้อผ้าอนามัยได้ หรือหากต้องการรีบใช้ผ้าอนามัยก็สามารถมาหยิบที่ห้องน้ำหญิงได้ทันที หลักการและเหตุผล เนื่องจากผ้าอนามัยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีประจำเดือน แต่ส่งผลกระทบเรื่องค่าใช้จ่ายในการซื้อผ้าอนามัยในแต่ละเดือนประมาณ 80-150 บาท หรือคิดเป็นจำนวนผ้าอนามัยประมาณ 20 แผ่นต่อเดือน ภาระในการจัดหาผ้าอนามัยจำนวนนี้อาจส่งผลให้เกิดปัญหาที่เรียกว่า ความจนประจำเดือน หรือ Period Poverty ขึ้นได้